สวัสดีค่ะ ห่างหายกันไปสักพักหนึ่งเลยที่กิ๊บไม่ได้ลงคลิปนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะคิดถึงกันหรือเปล่า วันนี้กิ๊บกับเดย์ไปกินอาหารไทยค่ะ ก็ที่เบอร์ลินอากาศเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ก็ไม่ค่อยครึ้มมากเท่าไหร่แล้วก็มีแดดบ้าง ก็เป็นการดีที่จะพาทุกคนแล้วก็ตัวกิ๊บเองออกมานอกบ้านบ้างนะคะ
The yellow no?
ร้านนี้กิ๊บกับเดย์เคยมากินกันแล้วล่ะค่ะ แล้วก็เคยทำคลิปไว้ด้วย แต่ว่าตอนนี้เขาย้ายมาอยู่ที่ใหม่แล้วก็เลยแวะมากินสักหน่อย ร้านนี้เขาก็จะดังเรื่องก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็จะมีทั้งก๋วยเตี๋ยวต้มยำ เย็นตาโฟ ก๋วยจั๊บ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก ก๋วยเตี๋ยวเป็ด ราดหน้า สุกี้ แล้วก็มีข้าวต่างๆด้วย อันนี้เดย์สั่งโอเลี้ยงนะคะ เขาชอบกินโอเลี้ยง
Like it.
ที่เห็นหลายๆกล่องบนโต๊ะนั่นเป็นขนมไทยนะคะ เดี๋ยวเรากินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วค่อยไปดูกัน นี่กิ๊บก็สั่งก๋วยเตี๋ยวน้ำตก เป็นประจำค่ะ กิ๊บชอบกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอยู่แล้ว แล้วเดย์ก็สั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ เป็นเส้นบะหมี่ เดย์ไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดมาก่อนนะคะ แต่ว่าส่วนตัวเดย์ชอบกินบะหมี่มาก
So good. Mm. Especially the duck. So good.
So good, right?
Mm. Like, so good. Mm.
อันนี้เดย์เขาก็กินแบบไม่ปรุงเลยนะคะ กิ๊บก็ถามว่าไม่ใส่พริกหรอ เดย์บอกไม่ใส่อร่อยอยู่แล้ว
Mm. อร่อยมากค่ะอร่อยมากค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อย ไหม
Ask right?
Yeah, อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ คลิปนี้ถ้าใครตั้งใจฟังจะได้ยินเสียงคนสั่งน้ำมูกบ่อยมากเลยนะคะ เพราะว่าโต๊ะข้างๆเขาสั่งน้ำมูก คือการสั่งน้ำมูกบนโต๊ะอาหารเนี่ย ฝรั่งเขามองว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ กิ๊บเคยเล่าให้เดย์ฟังว่าเนี่ยที่ไทยเขาไม่ทำกัน เดย์ก็เพิ่งรู้เหมือนกันตอนมาคบกับกิ๊บ ฉะนั้นเวลาเราไปกินร้านอาหารไทยหรือว่าตอนเราอยู่ประเทศไทยเนี่ย เดย์ก็จะคอยถามกิ๊บว่าสั่งน้ำมูกได้ไหม เพราะเขากลัวคนไทยมองว่าไม่มีมารยาท กินหมดเกลี้ยงเลย แต่ว่ายังไม่อิ่มนะคะ ก็เลยสั่งข้าวกะเพราเนื้อไข่ดาวมาค่ะ
Mm. Like you need to eat a lot of rice with it. So intense, the seasoning.
อืม
Mm. Pretty spicy though.
Yeah, it is. นี่ก็สั่งกาแฟเย็นมาเพิ่มอีกแก้วนะคะสำหรับเดย์ Sweet.
Way sweeter than before. Try it. See your reaction with that.
But good.
So sweet, right?
เก็บหมดทุกเม็ด กินข้าวเสร็จแล้วเราก็มาเลือกดูขนมไทยสักหน่อยนะคะ ขนมไทยเนี่ยเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเดย์นะคะ ก็เดย์เคยลองกินอยู่บ้าง แต่ก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่ กิ๊บเห็นว่าทุกคนคงจะสงสัยดีว่าแบบถ้าฝรั่งลองกินขนมไทยแล้วเป็นยังไงบ้าง
Ah, banana. Yeah, then I would, this definitely bananas, right?
One is Which one you had it last time?
Yeah.
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้มันม่วง
อ่าเอ้ย
มันม่วงแบบว่ามันอ่ะ แล้วก็ใส่กับมะพร้าวทึนทึก แล้วก็แบบเป็นบ้าบิ่นอร่อย
ช่วงผัดซีอิ๊วไก่หนึ่งผัดซีอิ๊วกุ้งฟ้าหนึ่ง
Yeah, that one maybe. But then I'm fine. These three.
ของหนูก๋วยเตี๋ยว ต้มยำ
Three of them.
Mm.
ไม่ผักชีต้นหอม
Yeah, fine.
นี่เราก็มานั่งกินกันที่สนามเด็กเล่นนะคะ
Mm.
This one is easy to like
Yeah, of
sweet banana.
course. Banana with sugar. What can you not like about it, right?
<laughs>
Good.
Oh, on your nose.
Mm. Good. Coconut stuff. Mm. Good one. Like it.
Mm.
Mm. Holy shit.
It's
Rice?
potato.
Ah, potato.
The purple potato. This is
That's potato for real?
sweet potato, where?
Yeah, is it?
Mm.
Mm.
Good.
Yeah, first I thought like weird, but then getting better with chewing.
Mm. Mm.
It's good.